เมื่อวันอังคารที่ ยี่สิบเอ็ด ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด หน่วยบัญชาการทหารพัฒนา โดยหน่วยพัฒนาการเคลื่อนที่ ห้าสิบสี่ สำนักงานพัฒนาภาค ห้า หน่วยบัญชาการทหารพัฒนา ได้จัดกำลังพลของหน่วย ทำหน้าที่เป็นคณะกรรมการประเมินผลการฝึกในระดับหน่วย เพื่อประเมินสมรรถภาพและผลการฝึกปฏิบัติงาน ของทหารกองประจำการที่เข้ารับราชการโดยวิธีร้องขอ กรณีพิเศษ ผลัดที่ หนึ่ง ประจำปีพ.ศ. สองพันห้าร้อยหกสิบแปด จำนวน สอง นาย ณ สนามฝึกการใช้เครื่องจักรกล ชั่วคราว บ้านลำพุก ตำบลตาเบา อำเภอปราสาท จังหวัดสุรินทร์ การประเมินในครั้งนี้ มุ่งเน้นทั้งด้านทักษะการใช้เครื่องจักรกลหนักอย่างปลอดภัย และมีประสิทธิภาพ การปรนนิบัติบำรุงรักษาเครื่องจักรกลตามคู่มือและระเบียบของหน่วย ความมีวินัยและการปฏิบัติตามกฎระเบียบระหว่างการฝึก เพื่อเตรียมความพร้อมก่อนเข้าสู่การประเมินผล ในระดับสำนักงานพัฒนาภาค ห้า หน่วยบัญชาการทหารพัฒนา ผลการประเมินเป็นไปด้วยความเรียบร้อยอยู่ในเกณฑ์ดี กำลังพลสามารถปฏิบัติงานด้วยความเข้าใจ มีความเชี่ยวชาญในการใช้เครื่องจักรกล และแสดงออกถึงความมุ่งมั่นตั้งใจในการพัฒนาตนเอง เพื่อพร้อมสนับสนุนภารกิจของหน่วย ในทุกสถานการณ์ หน่วยพัฒนาการเคลื่อนที่ ห้าสิบสี่ ยังคงเดินหน้าพัฒนากำลังพลให้มีคุณภาพรอบด้าน ทั้งด้านวิชาชีพ ความรู้ และคุณธรรม เพื่อให้เป็นรากฐานที่มั่นคงของกองทัพไทย และเป็นกำลังสำคัญในการช่วยเหลือประชาชนอย่างแท้จริง ขอบคุณภาพและข่าว จากฝ่ายกิจการพลเรือน หน่วยพัฒนาการเคลื่อนที่ ห้าสิบสี่ สิบเอกธนาชัยพรหมบุตร เรียบเรียงข่าว จากสิบเอกสมสกุลเภสัชชา ตัดต่อภาพ รายงาน จากกองบังคับการ หน่วยพัฒนาการเคลื่อนที่ ห้าสิบสี่